สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนอื่นคิดว่าคุณเป็นคนแบบนี้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร ได้กี่ตัวเนาะ ได้6ตัวนะคะ ตัวอักษร6ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มี O L H S นะคะ X แล้วก็ I คนอื่นคิดว่าคุณเป็นคนแบบนี้ อู้ <laughs> มาใบแรกก็ดุเลยเนาะ The Devil นะคะ ใบแรก แซบมาเลย <laughs> แซบของแท้และแน่นอนนะคะ เอาเรื่องนะเนี่ย อ๋อ Temperance นะ ว้าว The World นะคะ ขออีกสักใบหนึ่ง Page of Swords พูดน้อยต่อยหนัก รู้สึกวันนี้พี่ไพ่ <laughs> จะบอกว่าไม่อ่อนโยนก็ไม่เชิงเนาะ ก็ไม่ได้ดุดันขนาดนั้นนะคะ แต่คือแบบว่าค่อนข้างดุดันเนาะ ใน feeling ในความรู้สึก เราว่าเหมือนกับแล้วแต่มุมและองศาที่มองนะคะ แต่คือเหมือนกับคนเขาจะกลัวเวลาคุณแบบเอาจริงเอาจังขึ้นมา คือถ้าแบบไม่ได้มีอะไรเข้ามาวุ่นวายเข้ามากวนใจอะค่ะ เรารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ จะดูเหมือนมีพิษสงมี แสดงอากัปกิริยาความไม่พอใจอะไรเนาะดูค่อนข้างจะแบบ เงียบๆเก็บคำเก็บตัวเก็บการกระทำอะไรบางอย่างซะด้วยซ้ำนะคะไม่ค่อยได้แบบว่า ไม่ใช่เป็นคนที่แบบ ก้าวร้าวหรือว่าโผงผางนะคือ แทบจะไม่น่าคิดว่าคุณจะสามารถเป็นคนที่ ไปไกลได้ในระดับนั้นด้วยซ้ำนะคะแต่จะบอกว่า ความอดทนของทุกๆคนมีขีดจำกัดตัวคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ คือถ้า เมื่อไหร่ที่แบบ ไม่ได้มีอะไรที่ไปกระตุ้นทำให้คุณแบบ ต้องงัดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาใช้จริงๆอ่ะคือเหมือนกับว่า ถ้าไม่มาทำให้โกรธไม่มาทำให้โมโหไม่ได้ มายุมาปั่นหัวจนถึงที่สุดอ่ะจนถึงกับความอดทนของคุณมันขีดสุดแล้วอ่ะ ก็จะไม่ได้เห็นภาคนี้นะแต่ถ้าใครแบบว่าไม่ยอมจริงๆอ่ะมันก็จะมีคนบางคนเนาะที่แบบว่าสนุกกับการปั่นหัวคนอื่นหรือว่าสนุกกับการแกล้งคนอื่นนะคะมันก็จะมีคนลักษณะนี้อยู่คือแบบ ทำไปเรื่อยอ่ะแหย่ไปเรื่อยล้อเล่นไปเรื่อยแต่บางทีบางครั้งไม่ได้ดูว่าการที่เล่นสนุกกับคนนึงอ่ะอีกคนนึงอ่ะเขาหัวเราะด้วยหรือเปล่าเขาสนุกด้วยหรือเปล่าอาจจะแบบเป็นความเคยชินอ่ะมันก็จะมีคนแบบนี้นะคือถามว่าตั้งใจไหมลึกๆคงจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเหมือนกับ ติดตลกมากไปหน่อยเล่นสนุกมากไปหน่อย แล้วถ้าบังเอิญว่าไปเจอกับคุณในภาวะที่ว่า เหมือนคุณก็เริ่มปิ่มปิ่มแล้วอะคือแบบ วันนี้มันเป็นวันของโปรจริงๆนะคะคือโปรโมชั่นจัดมาทุกอย่างเลยงานหนักงานเหนื่อยเจ้านายบอกเอางานเร่ง เขาเรียกอะไรอะคือเมื่อไหร่ที่มัน เหมือนกับตัวคุณแบบ เก็บทุก อารมณ์ทุกความรู้สึกเอาไว้อะ แล้วมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายมันเป็นบางสิ่งบางอย่างสุดท้ายอะ ถ้าเข้ามาหาผิดทางนะ <laughs> ผิดจังหวะนะคะ จะโดนหยุมหัวได้นะจะโดนจัดการเอาได้นะคะ จัดการในลักษณะของคุณเนี่ยไม่ใช่ว่า เอาความโมโหของตัวเองไปใส่คนอื่นนะ แต่คนคนนั้นน่ะ ถ้าเข้ามาในจังหวะที่คือแบบ คุณเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจริงๆอ่ะอดทนจนถึงที่สุดแล้วจริงๆอ่ะเข้ามาจังหวะที่คุณก็เหนื่อยพอดีจริงๆเนี่ย เขาจะเห็นแล้วว่าคุณไม่ได้เงียบอย่างที่เขาคิดนะ แล้วก็ที่ไม่หือไม่อือก็ไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บด้วยนะคะหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้พูดก็ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก แต่ บางทีบางครั้งเหมือนแบบ อาจจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายในชีวิตอะค่ะหรือว่าอาจจะแบบไม่ค่อยชอบพูดในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่เนาะ อาจจะแบบ ค่อนข้างเป็นคนถนอมน้ำจิตน้ำใจของคนอื่นนะคะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ <laughs> ใช้ร่างสองออกมาจัดการกับคนบางประเภทเนาะใช้คำประมาณนี้ก็แล้วกันเพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกคนเหมือนกันที่คุณแบบ นึกขึ้นมาจะไปจัดการเขาด้วยลักษณะแบบนี้มันต้องแบบเป็นคนที่ กวนโมโหคุณจริงๆอ่ะหรือว่าท้าทายกับคุณซะเหลือเกินนะคะคุณก็จะแบบ เด็ดขาดอะเด็ดขาดกับคนแบบนี้นะคะคือคุณก็จะแสดงให้เห็นว่าแบบ เฮ้ยฉันก็มีขีดจำกัดความอดทนของฉันนะมีเส้นมีพื้นที่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่า เห็นว่าไม่พูดเห็นว่าเฉยๆแล้วจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เนาะ มันแค่แบบว่าการทุ่มเทพลังงานแบบนั้นอะมันเหนื่อยไง คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากลงไปเหนื่อยด้วยแต่กับคนบางคนอะมันต้องบอกเขาเหมือนกันอะไม่บอกเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะหรือกับคนบางคนอะก็หน้าด้านหน้าทน จริงๆเนาะคือแบบไม่รู้เชียวหรอว่าแบบทำให้ใครรู้สึกอึดอัดขนาดนี้หรือว่าทำให้ใครรู้สึกไม่ดีขนาดนี้นะคะหรือว่า คือถ้าเจอคนที่แบบกลั่นแกล้งจริงๆอะเรามองว่า เขานึกไม่ถึงนะว่าคุณจะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองอะ แต่คุณทำได้นะคะแล้วก็ไม่กลัวด้วยนะ คือถ้าวันไหนมันถึงที่สุดแล้วอะเหมือนแบบหลังชนฝาเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกต่อไปนะคะ คือพร้อมที่จะปกป้องตัวเองเหมือนกันพร้อมที่จะ ดูแลพื้นที่ความเป็นส่วนตัวความสุขของตัวเองโดยที่จะไม่ปล่อยให้ ใครก็ตามที่คิดว่าแบบ จะเข้ามาแบบ เหยียบย่ำหัวใจของคุณเท่าไหร่ก็ได้เนาะ ไม่ได้ใจดีขนาดนั้น <laughs> หน้าตาอาจจะดูใจดีอาจจะดูเงียบๆนะคะแต่แบบ ไม่ได้ใจดีถึงขนาดว่า ยอมให้ถูกเอาเปรียบหรือว่า ยอมให้ถูกกระทำแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะแต่เราก็ยังเชื่ออยู่ว่าในวิธีที่คุณโต้ตอบเขาอ่ะก็คงจะไม่ใช่เป็นวิธีแบบเดียวกันกับที่เขาทำหรอก คือมันก็มีหลักเกณฑ์ตรงนั้นเหมือนกันคือคุณรู้ว่ามีคนแย่ๆทำตัวแย่ๆ วิธีตอบกลับของคุณไม่ใช่ว่า เขาแย่มาแล้วคุณก็แย่กลับอันนี้มันก็จะกลายเป็นว่ามัน มันก็เหมือนพวกเดียวกันใช่ไหม แต่คุณอาจจะจัดการเขาด้วยวิธีอื่นๆนะคะ คือ จะไม่เอาตัวลงไปคลุกให้ตัวเองตกต่ำอะหรือว่าไปเปื้อนดินเปื้อนโคลนอะไรกับเขาอะนะคะ เช่น ถ้าเขาด่ามาก็ไม่ใช่ว่าจะไปยืนด่ากลับเนาะ อาจจะ ใช้คำพูดเหมือนกัน แต่จะเป็นคำพูดที่ อยู่ในระดับที่ดีกว่า แล้วรู้สึกว่าเวลาที่คุณจะต่อสู้หรือว่าออกอาวุธกับใครอะ เหมือนคุณจะ มีการดึงพลังจาก energy ที่มันสูงกว่า จะไม่ลงไปสู้โดยการใช้อีโก้ในระดับเดียวกัน ซึ่งมันก็จะยากนิดนึง เพราะว่ามันจะต้องรวบรวมพลังหน่อย ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่อ่อนแอ อันนี้มันจะเหนื่อยหน่อย แต่คิดว่าทำได้อยู่นะคะ พอมองเราว่าระดับความอดทนของคุณอะโคตรสุดโคตรสุดจริงๆเนาะ สุดในแง่ที่ว่า ต่อให้คุณเผชิญกับความเลวร้ายในชีวิตอะคุณก็จะไม่สูญเสียตัวตนหรือว่าสูญเสียความดีหรือว่า สูญสิ้นศรัทธาจนพาตัวเองตกต่ำไปเลยอะคือเหมือนแบบว่าถ้าใครพยายามมาลากคุณให้ตกต่ำอะ คุณจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะอาจจะแบบ หาวิธีการทางใดทางหนึ่งอะแล้วก็พยุงตัวเอง คือถ้ามันไม่ไหวก็คือจะพยุงตัวเอง แต่คือจะ ไม่มีทางที่จะแบบ ลงไปแล้วแบบเมาหมัด แล้วก็ถูกเขาลากลงไปแล้วก็ตามเขาไปเลยอะเราไม่เห็นภาพนั้นเนาะเหมือนคุณมีจังหวะที่ดีในการรอโอกาสเหมือนกันว่าเฮ้ย ถ้าเจอมารูปแบบเนี้ยเดี๋ยวจะจัดการกับคนลักษณะแบบนี้ยังไงนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ปล่อยวางง่ายนะ ไม่ยื้อนะคะ จะไม่เป็นคนที่แบบดันทุลังอยากเอาชนะ แล้วก็คือแบบสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ใช่แบบนั้นนะ คือถ้ามองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เหมือนกับต้องปล่อยอะไรบางอย่างอะค่ะ เดี๋ยวพูดให้เห็นภาพเลยแล้วกันเนาะ สมมุติว่าบังเอิญช่วงนี้แบบหมุนเงินไม่ทันอะ แล้วคุณมีทรัพย์สินนะคะ คุณจะยอมขายในราคาที่แบบต่ำเพื่อที่จะได้แบบมีเงินมาหมุนโดยที่ไม่ได้แบบเฮ้ยอันนี้ทองสร้างมานี่เงินในบัญชีอันนี้บ้านอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันจำเป็นมันเป็นวิกฤตอะค่ะ คุณจัดการได้เลย ทรัพย์สิน ชื่อเสียงเงินทอง อะไรที่มันสร้างหาใหม่ได้อะคุณจะไม่ยึดติดกับของพวกนั้นแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ จะไม่ได้แบบว่า หน้าใหญ่หน้าโตไม่กล้าขอยืม หรือว่าไปขอโทษเขาไปขอผ่อนผันอะไรอย่างเงี้ย คุณจะทำ ทุกวิถีทางให้ตัวเองบาดเจ็บน้อยที่สุดนะคะ จะแทบที่จะ วางอีโก้ไว้ได้เลยอะถ้าชีวิตมันวิกฤตจริงๆนะ คือยอมเสียทุกอย่างแต่จะต้องรักษาชีวิต รักษาความดี รักษาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็น part ที่ต่างจากเมื่อกี้นิดนึงจะบอกว่าเอ๊ะหรือว่ามันน่าจะเป็นผลพลอยได้จากสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้ ด้วยลักษณะที่ตัวคุณเป็นนะคะ เรารู้สึกเหมือนคุณ มีความยืดหยุ่นในตัวเองสูงสูงมากๆด้วยนะคะแล้วก็ เรื่องสติปัญญาไหวพริบเนี่ยดีนะคะดีในแง่ที่ว่า เวลามีปัญหาคุณจะไม่ค่อยตันนะจะตั้งสติได้ดีนะคะจะไม่ค่อยแบบว่า ยังไงอะแบบ คิดไม่ออกไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ดูเหมือนว่าในเรื่องของสติปัญญามักจะพาคุณเอาตัวรอดจากเรื่องราวที่ มันถาโถมเข้ามาในชีวิตอะหรือในช่วงเวลาที่จักรวาลเขาต้องการทดสอบคุณอะ คุณมีความเก่งมีความเอาตัวรอดอะมีเซนส์ในการเอาตัวรอดนะคะสูงมากๆแล้วก็อีกอันนึงที่ เรารู้สึกคนค่อนข้างประหลาดใจคือคุณมีความเป็น international อ่ะจะอธิบายยังไงดีมีความเป็น global ในของตัวเอง คือเป็นคนที่เหมือนไปอยู่ได้ทุกที่ทุกทางอะไปอยู่ตรงไหนก็ปรับตัวได้อะค่ะคือถ้า ไม่ go inter ไปเลยนะคือคุณจะไปอยู่กับคนได้ ในทุกที่ทุกบริบทอะค่ะใน คนแต่ละที่แต่ละจังหวัดแต่ละภาคอะเขาจะมีความ unique ของเขาเนาะแต่คุณอะไปอยู่ตรงไหนคุณจะไม่กลายไปเป็นสิ่งแปลกปลอมอะคุณจะค่อยๆกลมกลืนแต่จะไม่สูญเสียความเป็นตัวเองนะคุณมีความแบบ เข้ากันได้ดีกับคนอื่นมากๆเลยอะ มันทำให้คุณได้รับแรงสนับสนุนที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าในเรื่องของการงานอะมันทำให้คุณขยับขยายได้ง่าย เนาะเป็นคนที่ เรารู้สึกเหมือน มันกว้างมันไกลอะในทั้งความคิดทัศนคติของคุณอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณจะทำอะไรอะคุณสามารถคิดการใหญ่ ฝันใหญ่แล้วไปถึงด้วยนะฝันเล็กๆก็ไปได้ฝันใหญ่ก็ไปถึงนะคะ มีลักษณะพิเศษของการมองภาพใหญ่ภาพรวมที่ดีเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมอีกอันนึงที่สำคัญทำให้ชีวิตของคุณเวลาวางแผนนะ มันวางแผนได้ทั้งแบบปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ปัญหาในระยะยาวนะคะโดยเฉพาะถ้าใครที่แบบ ทำอะไรหยิบจับทำอะไรจะเป็นอาชีพก็ดีหรือจะเป็น มองในเรื่องอาชีพดีกว่าน่าจะชัดเรื่องอาชีพอะค่ะงานใดก็ตามที่ต้องอาศัยความอดทนนะคุณจะเก่งยิ่งกว่าใครๆเลย หรือถ้าเปรียบให้เห็นภาพมากกว่านั้นเหมือนคนเล่นหุ้นอ่ะคุณจะไม่เป็นนักเล่นหุ้นรายวันอ่ะแต่คุณจะสามารถเก็บหุ้นเก็บพอร์ตดีๆแล้วก็ รอได้เป็นระยะเวลาหลายๆปีเพื่อที่จะแบบเห็นเงินปันผลเห็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ หรือว่าต่อให้เป็นแบบ ทำธุรกิจของตัวเองอะค่ะคุณจะสามารถเก็บ เศษเงินอะเล็กๆน้อยๆจนสะสมมันจนเป็นก้อนใหญ่ได้นะคะจากอาจจะเริ่มจากลงทุนไม่กี่บาทนะคะ กลายเป็น เหมือนแบบเก็บเหรียญเก็บแบงก์จนกว่าจะรู้ตัวอีกทีคุณก็มีเยอะแยะมากมายแล้วอะเป็นคนที่ สะสม มีความอดทนในการสะสม สิ่งดีงามรอบตัวในชีวิตนะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ หรืออันนี้จะทำให้ ตัวคุณมีแรงหมุนพลังงานที่ดีก็ได้นะเพราะถ้าคุณสะสมพลังงานที่ดีเก่งอะค่ะเดี๋ยวเงินมันก็จะมาเหมือนกันนะมันส่วนใหญ่มันจะล้อกันนะคะระหว่างพลังงานกับ เงินมันเหมือนคุณแบบปรับคลื่นตัวเองเก่งอะมักจะพาตัวเองไปแบบ ไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้นแล้วก็ เรารู้สึกว่าคลื่นพลังงานของคุณดีมีการสะสมพลังงานที่ดีอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ มีการไกล่เกลี่ยอันไหนที่แบบมองแล้วไม่ค่อยดีไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็ตัดได้ปล่อยวางเป็นไม่ยึดติดมันทำให้เหมือนในตัวคุณอะมีพลังงานที่ดี flow ไหลอยู่ตลอดเรื่อยๆนะคะ แล้วพอพลังงานที่ดีมันสะสมมากเข้ามากเข้าอ่ะมันจะดึงดูดเรื่องดีๆในชีวิตแก้วแหวนเงินทองชื่อเสียงกิตติยศคนรักความสัมพันธ์ มันจะเข้ามาหาเหมือนคุณเป็นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมอะแล้วเดี๋ยวผีเสื้อจะมาเองมันจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย